พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณ108ข้อที่105เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญก้าวหน้าแล้ว แต่กลับหลงชื่นชมตนเองจนมองข้ามข้อบกพร่อง นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ขาดการพิจารณาตนเองอย่างถ่องแท้ การหลงระเริงในความสำเร็จเพียงผิวเผิน จงตระหนักว่าความก้าวหน้าในการบำเพ็ญธรรมที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การชื่นชมตนเอง แต่อยู่ที่การมองเห็นและยอมรับข้อบกพร่องของตน การที่เจ้าหลงชื่นชมตัวเองจนมองข้ามข้อบกพร่อง แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังติดอยู่กับความหลงตัวเองและความยึดมั่นในอัตตา อย่าหลงคิดว่าความก้าวหน้าในการบำเพ็ญคือการได้มาซึ่งคุณสมบัติพิเศษหรือความสามารถเหนือผู้อื่น แท้จริงแล้ว การบำเพ็ญที่แท้คือการพัฒนาสติปัญญาที่จะมองเห็นความจริงของตนเองและโลกรอบตัว รวมถึงข้อบกพร่องที่ยังต้องแก้ไข จงฝึกสำรวจตนเองอย่างลึกซึ้งและต่อเนื่อง เสมือนนักสำรวจที่ค้นหาแร่ธาตุอันล้ำค่าในเหมืองลึก ไม่หยุดยั้งเพียงเพราะพบแร่ชั้นผิว เจ้าจะพบว่าเมื่อเราพิจารณาตนเองอย่างถี่ถ้วน เราจะค้นพบถึงจุดแข็งและจุดอ่อนที่ต้องพัฒนาต่อไป ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีความสามารถในการมองเห็นทั้งความก้าวหน้าและข้อบกพร่องของตนเอง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ โดยไม่ตกอยู่ในความหลงไหลในตัวตนหรือความสำเร็จเพียงบางส่วน ดังสมุนไพรที่มีทั้งรสขมและสรรพคุณในการรักษาโรคฉันใด การบำเพ็ญที่แท้จริงก็พึงมีทั้งการยอมรับความบกพร่องอันขมขื่น และการพัฒนาคุณธรรมอันเป็นประโยชน์ฉันนั้น การมองเห็นแต่ด้านดีของตนเอง โดยไม่ยอมรับข้อบกพร่อง เปรียบเสมือนการใช้สมุนไพรเพียงเพื่อความหอมหวาน โดยไม่ยอมรับรสขมที่มีสรรพคุณในการรักษา ซึ่งทำให้สูญเสียประโยชน์อันแท้จริงของสมุนไพรนั้น แต่การยอมรับและแก้ไขข้อบกพร่องของตนเอง เปรียบดังการยอมรับรสขมของสมุนไพร เพื่อรับเอาสรรพคุณอันล้ำค่า ซึ่งนำไปสู่การเยียวยาและพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง จงฝึกฝนการมองตนเองอย่างตรงไปตรงมา ยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสีย เสมือนการใช้สมุนไพรทั้งรสขมและหวาน และเจ้าจะพบว่าการบำเพ็ญที่แท้จริงนั้น อยู่ที่การพัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน ทั้งเสริมสร้างคุณธรรมและแก้ไขข้อบกพร่อง นั่นคือวิถีแห่งการบำเพ็ญที่สมบูรณ์ ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ